สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกคน สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ออกมานาเฒ่าธีพี่น้อง นาแม่บุตร ฝนกะบ่ตกเนาะ ก็เลยว่างๆ
ตกหม่องเดียว สบายดีพี่น้อง
น้ำก็มาตกแต่นาท่งนี่
น้ำมีท่งเดียว
ดำได้สามเสาแล้วบ่เฮ้ย
ดำได้สามเสา
สามเสาหรือสี่เสาวะ
สี่เสามื้อนี้
นานี่ได้ดำอีกเป็นทิดพี่น้องเอ้ย ถือว่าจะสิแล้วท่งพุ้นแหละ คนก็มาเที่ยวแต่ฝั่งห้วยหิลาด
เที่ยวแต่หม่องเดียว
เออ ฝั่งทางบ้านบ่เที่ยว มาเที่ยวแต่ฝั่งทางขอกบ้าน ดำนาขึ้นเลย ได้ไฮ่หนึ่ง บักใหญ่ เบิดก้า 115 มัด คนหลายมื้อนี้ เพิ่นว่า คันมีแต่เฮือนเพิ่นไปยันเที่ยงไฮ่นี่ พี่น้องก็มาซอยหลายเนาะ เพราะว่าบ่ทันมีไผดำ บ่าวนิ่งกับมาซอย เพราะว่าทางบ้านเมียเพิ่นก็บ่ทันดำ
สบายดีพี่น้อง มาซอยดำนามื้อนี้
มาสามสี่มื้อเลยติโตกะ
หลายสี่มื้อ
เออ
ฝนมันบ่ตก ตกแต่บ่อนเดียวฝนก็ได้ นี่แหละ
ขนาดตกอยู่หม่องเดียวยังลำบาก สิได้ดูดหนองเด้อนี่เนาะเฮ้ย ดูดน้ำมาใส่ก้า มาเตะก้า
ตกบ่ทั่วนา
มันบกไว
มันแดดนะเด้
น้ำหนองเคิ่งแล้วบ่ น้ำหนองเคิ่งแล้วบ่หนองนะเฮ้ย
ใช่
นั่นแหละ เคิ่งแล้วน้ำ
เออ มันสิเป็นเต็มนั่นแหละ
เออ
คันปล่อยท่อก็ได้อยู่ มันหัก
นี่ฮอดแต่ไฮ่นี่ น้ำท่อนะ บ่ฮอดไฮ่นี้เลยติ
ตายนะ ตายมันบ่ฮอด
เออ
มันขาด มันขาด
งัวลงมาเลยได้
เธอ ใส่ตอกเธอน่ะ
ฮะ งัว งัว
ได้เวลาขึ้นแล้วพี่น้องพักเที่ยงบัดนี้ ได้กาคนละ10 มัด ชั่วโมงละ10 มัด กะทั้งห่าง ทั้งห่างทั้งโปด ตัวมันเมื่อยกับตอนเต้นี่แหละ หากวักยาวๆลำบัดบ่ค่อยยาวปานใด พักเที่ยงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ พูดนะดินทรายผมกุ่นๆ ขึ้นไปเบิ่ง เอื้อยลงที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมนูหมูปิ้ง ปิ้งหมูเห็ดน้ำตก เอาเฮ้ยผัก
น้ำตก ผู้เห็ดเป็นเห็ดเด้
เออสิเห็ดดอก
ย่างให้ <laughs> ฟังได้ผู้เห็ดเป็นเห็ดเด้อสิย่างให้
ปลายังมาหาได้กินซีมืออยู่ อู้มีแต่น้ำมันมันบ่เฮ้ยนะ
เออน้ำมันตัวนี้ สิ
ย่างบ่ทันสุกแม่นบ่
ยัง
นึกว่ามีตัวสุกแล้วสิหั่นให้
ยัง ขึ้นมาสาผดขึ้นสอด
โอ้ แม่ใหญ่ก็เอาลานอยู่ทางเถียง นี่ใช่สาราน้อยเด้
มะลิอยู่ดิ
สา สาพุ่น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 
พุ่นพุ่นก็บ่ได้พุ่นให้ได้
ป้าเทียงนี่อบอุ่นขนาด คนเต็ม พี่หนาขยายเทียงออกอีกเด้อนี่
ขยายอยู่ดอกสบายดี
ข้าอย่าดอกวอนวอนวอนนิ่งกลับไปอยู่น้ำเมียเลย
พุ่น
เดี๋ยวสิให้ไปเอามาเพิ่มอยู่ได้นะ
หืม
สิให้ไปเอามาดำเพิ่มอยู่นี่
ไผเฮ้ย
เอาเมียแล้วมาบัดนี้
ฮะ
มันอยู่ไสแหละ
สิเมื่อเอาเมียมาอยู่มื้อนี้
ใครอยู่ดอกเฮ้ยเมื่อกับเมื่อนอนอยู่บ้าน
ไปนอนอยู่บ้าน
โอ้ยได้นอน
หอดเวลาอยู่เวลากินแล้วเห็ดแล้วแล้วน้ำตกว่าซั่น
ลุกมามาแล้วแม่อีตาอันนี้กัน
มาแล้ว
แซ่บๆหางยังทันกิน
น้ำโต๊ะกับตาปะคุง
แซ่บ เธอสินั่งทางนั้นบ่เธอ
นั่งทางได้ก็ได้
ว่าแต่ลมบ่
ว่าแต่ลมว่าแต่เฮาได้กิน
เนี่ยจะที่ไปใช่จ้ะ
ไปหมัดหูเอาซะ
เด้อเด้อ
ยังบ่ยอมมาพอ คือว่า
เด้มี
คือเห็นยางขึ้นมาเลยได
มื้อนี้กินอยู่เที่ยงเลยมื้อนี้
เก็บพัดตามาในเด้อน่ะ
เอาลง
เธอไปหมัดหูอ่ะ ปั่นกินแล้วเด้
กินเพิ่งเบิ่งเธอมารักกันยังอยู่เด้
คือว่าเห็นยางมาทางตะกะเลยพัดไปใส่
พี่เอ้ยมาเด้อ
เพิ่นเป็นห่วงลูกชายเพิ่น
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ตักเลยตักเบิดเลยติบ่ได้จงไว้ให้เธอว่าซะ
จงเลยเด้
จง
จงเลย
ลาบหมูจงลาบหมูไว้
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ลงมือแล้วนะเนี่ย
สองพาวันนี้
เอาตุนแซ่บบ่
บ่แซ่บติแม่เฒ่าซ้อมมือ
อีหยังแซ่บอ่ะ บ่
ลาบหมู
ไปโตสิไปใช้อ่ะน่ะ
คันมีพระโคละพายเอามาเด็ดมาห่อแห้งแซ่บเฮ้ยน้ำตกนะ
ปลาก็มีหยอดยังหยอดเดียว
มันบ่หลายคนค่ะ
มาไงวัน
เออย่างเห็นหยัง
ไปหาน่ะ
มาพี่ หิมา อย่าจูนอย่าจูน หิมา
ตักไฟ
มาค่ะจิมา
พี่แหละคะแนน
อย่าง
อยู่ในน้ำนะ
บ่มันเย็น มันเย็น มันเย็นเนาะ
ห่อนอีกเลย เริ่มห่อนอีกเลย
บ่ายมาแล้วฮ้อนยังวะ
อ่ะ
เขาว่ามันสิตกตอนเช้าว่าตอนบ่ายฮ้อนกันแม่นของเขาลีโดนฮ้อน
ตอนแรงเด้ ตอนแรงนี่หมักมาเลยเด้ ทั้งลมทั้งฝนทั้งผ้าเหลือมโลดยามแรงคู่มือคู่มือ
เราอ่ะ
คำคำจังมา
ตอนบ่ายนี่ มีแดดเราอะ ตอนเช้าจะเช้าหาเสียงนี่
มาเลย
คึ้มเราอะ
มาเล่น
พวกอันพยากรณ์อากาศที่เก่งเลยเฮ้ยยอมรับ
ปากกาได้ปะ
ยอมรับเลย
ไว้ให้เพิ่น โอ้ย ไว้ให้ป้าวะไว้ให้ป้าวะ บ่เล่นบ่เล่นไว้ให้ป้า ไว้ให้ป้ากิน บ่เล่นตัว
มื้ออื่นแกงหน่อไม้ตี้
ว่าแน่นอน
น้องน้ำพล มื้ออื่นมาบ่เฮ้ยโต
มาอยู่
กันคนมาโตก่อน
มันมาตกกับพ่อฝน
ให้คนมาตกก่อนเนาะมาอีซ่าน
มันตกกับบ่พอสิได้น้ำนะฉัน
กับบ่ตกแห้งๆเนาะเป็นชั่วโมงจึงสิได้น้ำนะ
บ่เป็นไรก็แห้งๆคือ30 นาทีเนาะ มันสิคายอยู่
เอาเอา เอา
เฮาก็สิขอโตกินข้าวกันเด้อบาดเฮาก็หิวเลยได้ว่าซั่น กลับมา กลับมา ลูกสาวกำลังปิดฮ้าน มาจ้า ลูกสาวปิดร้าน กลับมาสาวแพงกะเข้าอาบน้ำอาบในแล้วกะไหว้พระ ไหว้พระเรียบร้อยแล้วกะเบิ่งลูกสาวกำลังปิดฮ้าน สิขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ราตรีสวัสดิ์เนาะพี่น้อง อย่าให้มันตกร่องเด้ ปลายังบ่อยู่นะ ตกร่องแล้วยากแล้วเด้อ